สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะก็นะต่อไปเราก็พ่อมาตอยไปสวนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูลุงนี้นะจะรื้อสังกะสีนี้ออกเนาะเพราะว่าช่างโทรมาว่ารื้อสังกะสีรอเลยนะคะ เพราะว่าตอนบ่ายนะคะ ช่างจะมาติดตั้งหน้าต่างให้เนาะเราต้องรื้อก่อนนะคะรื้อสังกะสีที่ปิดหน้าต่างออกให้หมด สองป่องสองช่องสองบานนะสองช่องตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะคะสองช่องก่อน แต่บ่ายนี้นะคะ ช่างจะมาติดตั้งหน้าต่าง นะกระจกอลูมิเนียมสีชานะ ทางพี่ผัด
อันนี้ก่อน
มันว่าโหบนอนสองอัน อ๋อบอกว่าโหนอนโหนอนสองอันก็ยังวะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนั้นก็จะได้รื้ออยู่
อ้าวมาเขาเพิ่น
ไหนเอาไหม หาหนูบ่ โอ้ หาหนูสิ
เออตัวนั้นเอาหนูแล้วผู้ กินเรียบร้อย อีร้อน
การหนูสิ
จับได้กินพร้อม
มันอยู่รถไถเช้านี้
เอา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 
หาหนูนะเนี่ย
หนึ่งแผ่นออกไป เอาสังกะสีนะออกก่อนแล้วยังตีตะปูตำหลัง โอ้จักอะไรก่ออะไร ลังหนูอะพี่น้อง
ก็อยากหาหนูเนาะ
มีแต่อยากได้ ก็ไปหาไม้กวาดมากวาด
เหมือนเสียงฟ้าแป้งเลย
ออกไปแล้วหนึ่งช่องหน้าต่าง ก็รอดูนะคะ ตอนบ่ายนี้เนาะช่างจะมาติดตั้งให้นะคะ ห้อไปตีข้างในพอ
ทำไมแล้วเนี่ย
พอยำอ้อ นางมองไม่
ยับโอ้ มันตีตั้งลงมาเลย หมา
เห็นแล้วบ่ เอาทับคอตัวเองเอา ตึม
หนูเฮิ่นว่ะ
บอก เข้าห้อง
เรียบร้อยหนึ่งบานนะคะ ก็จะเป็นบานนี้นะคะ บานที่สอง นี่หลุดออกไปแล้ว อันนี้จะออกง่ายหน่อยนะคะ รื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็รอนะ เพราะว่าช่างโทรมาให้เรารื้อ หน้าต่างออกก่อนนะ เพราะว่าช่างเขาจะประกอบมาจากนู่นนะคะ แล้วก็มาติดตั้งเลยเนาะ
นี่เธอเอามาสว่าง
สว่างไสวเลยเนาะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ